วันนี้นะจ๊ะ มาที่ จังหวัด Rågsved ค่ะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศอยู่ที่ เซนทุ่มค่ะ ใจกลางของจังหวัด Rågsved นะคะ บรรยากาศรอบๆนี้นะคะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าเนี่ยค่ะ อึมครึม มากเลย ไม่มีพระอาทิตย์ส่องแสงมาให้เห็นเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝนตกค่ะ ปล่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้ก็ หยุดตกนิดหน่อยอยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ แต่ท้องฟ้านี่นะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ส่องแสงให้เห็นเลยล่ะค่ะ นี่คือใจกลางนะคะ เซนทุ่มอยู่ที่ Rågsved ค่ะ ห้างสรรพสินค้าตรงนี้นะคะ มีรวมหมดเลยค่ะ ทั้งไปรษณีย์ บริษัทส่งเงินด่วนค่ะ นี่นะคะ อืม ร้านขายยา เฟรมมิ่งอโปเทียเกตค่ะ วันนี้หยุดนะคะ ร้านขายยาเปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงวัน ศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์วันอาทิตย์ปิดค่ะ นี่นะคะ แล้วข้างๆนี้ก็มี ร้านอีก้าค่ะ หรือร้าน อีก้า แน่ระ Rågsved จ้า ผู้คนก็มานั่งพักผ่อนอยู่ด้านนอกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ ตอนนี้จ้ะ ทำให้บริเวณด้านข้างต้นไม้ชุ่มฉ่ำเช่นกันนะจ๊ะ ตรงสระน้ำอยู่ตรงกลางนี้มันแห้งนักนะตอนนี้จะแห้งค่ะ ไม่มีน้ำจ้ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ ร้านค้าจะ ปิดนะคะ ถ้าเปิดก็จะเปิดสายๆจ้า ส่วนมากร้านค้าจะปิดนะคะ วัน อาทิตย์นะจ๊ะ ผู้คนที่มีสุนัขก็พาสุนัขมาเดินออกกำลังกายนะจ๊ะ โลโก้ตรงนี้นะคะ เก้าอี้ให้นั่งสีแดงตัวเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ ตรงนั้นนะจ๊ะ อยู่ติดกับสถานี เซอร์วิสฮิลโวดเซนทอเล่นค่ะ สถานีอนามัยนี่นะจ๊ะ ใกล้ๆนี่นะคะ อยู่ด้านหน้าเลยละจ๊ะ บรรยากาศนะคะ อากาศหนาวนะคะ วันนี้จ้า ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้นะจ๊ะ ผู้คนก็เดินไปเดินมาจับจ่ายใช้สอยตามปกติเช่นกันนะจ๊ะ บรรยากาศนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มใบจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ จะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงนะคะ